สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา มื้อนี้สิพามาเบิงพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อหมากสุก เพิ่นมาซื้อหมาก สูงบ่ หมากหล่นไปข้างบ้าน มาเที่ยวบ้านหมู่อยู่บุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดง มีแต่แนวเฮ็ด มีแต่แนวขาย อยู่ดีๆก็มีคนมาถามซื้อหมาก มีประมาณเกือบสิบต้นนี่ละพี่น้อง อืม มันหล่นลงเข้าไปในรั้วข้างบ้าน ก็เลยลงไปเก็บในที่ของเพิ่นเด้อน่ะ โอ้อีกอะโอ้ยังหลายเนาะ ถึงบ่
ต่อไหม
ต้องต่อไหมติรับซื้อเป็นกิโลติ
เป็นถังจ้ะ
ถัง
ถังสามสิบบาท
อ๋อถังละสามสิบบาท สั่นก็ต่อไม่ท้องฟ้าก็สีงามงาม โอ้
ไปนั่นมันเลย
ตาย กระจายหมดเลย อืม อืม ไปเนี่ยเว้ย นี่ดกดก ต้องอยู่ไกลๆพี่น้อง เดี๋ยวโดนลูกหลง อืม โอ้
แม่นหมดเลยครับ
แม่นฟังนี่นะแม่นอยู่
ผมเห็นด้วย
ฟังนี่นะแม่นอยู่ งัวก็มีพี่น้อง โอ้ยมึงเพิ่นตื่น เพิ่นตื่นเฮา เพิ่นตื่นเฮาเฮามาถ่ายรูปเพิ่นแล้วเพิ่นตื่น งง งัวก็มีอยู่สองตัวหลังบ้านนะ นี่บ้านหมู่นอนอยู่นี่หลายคืนอยู่ไล่ก็บ่หนีปานบ้านเจ้าของ หลายหลายอืม
มาหลายเจ้าแล้วแม่ ครับ
เราเบิ่งดูเต็มรถเลย
ทำไม อ๋อตรงตัวนี้
อ่าเต็มคันรถเลยพี่น้อง บักพร้าวก็มี หมาก อืม เพิ่นตะเวนหาซื้อ ซื้อหมากไปตากขาย อืม เห็นมีหน่วยบักพร้าวน้ำมันซื้อบักพร้าวน้ำติ
เอาไปไหนแม่แก
อ๋อ
อ๋อ
<laughs>
เราแค่สิบคนจะเหลือ
แกของตลาดน่ะ
ปลาเตยก็งามงามย่างผ่านหอมห่วยๆเลยพี่น้อง
ว่าเราแกงกินเรา
แกกินแล้ว
เรากินเจไหม
อ๋อ
อืม
กินเจ
กินเจ อืม
อันนี้เท่าไหร่ได้ฮะสามบ่เนี่ย สามเป็นหานะมามาแบก เป็นหาถังด้วยครับ
ครับ
อืม ตามไปใส่รถ
อันนี้จ้างเขาแก่บ่เฮ้ยจังไหน
ไปทางไหนอืม
จ้างเจ๊อีกครับ
ไปจ้างแกอีก
อืม
แห้งแล้วต้องจ้างเจ๊อีก
จ้างแกะอีก แกะเอาเม็ดข้างในมันตาก อืม เนาะ เป็นอาชีพเลยเนาะ
ก็เฮ็ดประจำในพวกนี้
อืมเพิ่น
เห็นทุกปีหาทุกปี
เอ่อเพิ่นเฮ็ดประจำของเพิ่น
เป็นหมองมีหมองรับส่งตลอดนะ
อืม
เป็นหมอง
เพิ่นเฮ็ดทุกปี
มาหาทุกปี
อืม
แต่ก่อนพากันขึ้นจนนี้เพิ่นบ่พากันขึ้นเพิ่นเอาไม้สไลด์
อืม พัฒนาเลยเนาะ พัฒนาไปเรื่อยตัว
แต่ว่ามี มีอัน บักปีกายนี่มาฝากใจ
อืมมันขึ้นดิ
มันสิมีเอิ้นมันสิมีขาเหล็ก
เออแล้วก็
นั่งขึ้นไปเลยเด้
เออเออ
เอาเอาซุปแล้วก็
เออขยับขึ้นไปขึ้นไปเออ
ขยับขึ้นไปเรื่อยๆเออเวลาลง
หมากแบบ
หมากแห้งๆนี่บัดนี้เขา
อืม
จ้า
ไปบดบ่ฮึฮึสิไปฝาน
บดก็ได้
เพราะแต่เฮาตากแห้งไปแล้วนะ
จ้ะตากแห้งไปแล้วเขาก็สิเอาไปอบอีกทีหนึ่ง
เออ
อืม
อืม
แล้วบาดนี้แล้วแต่เขาสิกินบางเทื่อเขาก็อมเป็นเม็ดเลย
อืม
เวลาเขาเฮ็ดงาน
แล้วก็เคี่ยว
เออ มันสิคือสันพวกกัน ยำใบกระท่อมมันเนาะ
จ้า แล้วก็
เฮ็ดให้เขามีแรง
อินเดียก็กินเป็นหมากทำไฟ
เออ มา อืม
ประเทศเขา
อืม
เออ
อ๋อ
แต่เฮาเคี่ยว
แล้วก็พวกไอ้ อิหยังที่ว่าไอ้ ที่อยู่ประเทศอิหยังน่ะ
เขามากินกันนะติ
ยำหมากนี่นะ
จ้า เขาสิอม
อม
อมไว้เลย
พม่าซะแล้ว
แต่เฮาคือบ่อม
เนาะกินหมากอะเนาะ
แต่พม่ากินหมากแดง
บ่แม่นหมากแบบนี้ติ
หมากแดงเป็นแบบใด
หมากหมากนี่จ้ะ แต่ว่ามันเขียวอยู่ แต่ว่าเราสิเอาไปปอกเฮ็ดหมากแดง
อ๋อ เนี่ยเนี่ยไอ้ที่เขียวๆที่เขาบ่เอาลงน่ะติ
จ้า แม่นแต่ว่าราคามันบ่บ่ได้
อืม อ๋อราคาบ่ดีเท่าอันนี้
ดีจ้ะแต่ก่อนแต่ซุมื้อนี้บ่ดีละ
อ๋อ
มันส่งยาก
อันนั้นหมู่หนึ่งที่เขาเสียบใส่ไม้แม่นบ่ที่เขาฝานเป็นทางเสียบไหมเสียบใส่ไม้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 
อืม
อันใดจ้ะ
อันหมากเฮานี่ล่ะ มันสิเป็นเปียงที่เขาอบ อาจจะเป็นอบก็ได้มั้ง
มันเฮ็ดได้หลายอย่างหนูก็บ่รู้เขาเอาไปเฮ็ดหนูหนูตากแล้วหนูก็แกะเลย
เออเฮ็ดได้หลายอย่าง แต่แต่ว่าเหนียวไป เออแกะแล้วก็ไปส่งเขา
อืม
จ้า
อืม
แล้วแต่เขาขายจั่งใด
เขาก็ที่
อืม
บางครั้งเขาก็เอาไปฝานฝานฝานเฮ็ดเป็นแพ็กแพ็กอยู่
เอา
เออ
อินเดียน่ะ
อ
อืม
เป็นเคืรื่องเทศเขา
ม อ๋ออินเดีย
อืม
จ้า
เครื่องเทศ อืม
พวกแขกที่มาอยู่บ้านเฮานี่มันก็เคี้ยวหมากจั่วๆคือกัน
เออ
แม่น แขกส่วนมากสิกินหมาก
อืม อืม
ปากแดงนั่นแหล้ว
ปากแดงเจ๊ด
กินแบบกินข้าวแล้วเราก็สิใส่หมากเลย หนีบหนีบหนีบเป็นฝอยฝอยเราก็เอาใส่ปากกิน
อืม อืมเป็น
แต่บ้านเราสิกินหมากสดบัดนี้
ใส่เออ
เออกินคนละอย่าง
เออใส่ปูนใส่ผู้เคี่ยวหมากตูนยาพร้อม
อืม
บ้านเฮานะ
อืม
แต่เขากินหมากอย่างเดียวเลย
อืมของเขาได้หมากอย่างเดียว
มีหมากมีพลูมี
เออของเฮาปูนหมากผู้สีเสียด
ปูนเออ เออสีเสียด ยาเส้นน้ำบ่ฮะ
คูณ เออยาเส้นนี่สีเขียว
เออยาเส้นขี้เขียวมีคูนมีหยังน้ำอืม
จังแน่แล้วเขียว
แต่ภาคเหนือบ้านเรากินหมากแดงขึ้นภูก็อมหมากแดง
อืมภาคเหนือกินหมากแดง อ๋อ
แต่ก่อนส่งเหนือบ่อยบ่อย ทุกมื้อนี้ มันบ่ดี เศรษฐกิจบ่ดีเฮ็ดก็ขาดทุน
อืม
บัดนี้หมากหมู่หนึ่งแต่ก่อนนี่ สิซื้อหมากน้อยเนาะ
จ้า
เห็นบ่
หมากไอ้
เคยซื้อบ่หมากน้อยๆหน่วยซ้ำนิ้วโป้งมือเฮานี่เออ
หมากลิโพ หมากลิโพน้อยน้อยน่ะ
ขีด อ่านั่นแหละ
เขาเอาไปกินไอ้เกาหลีตั่ว
อิหยัง อืม
อืม
ทุกมื้อนี้ส่งบ่ได้แล้ว
เออ
เพราะว่าเขาห้าม ประเทศเขาห้ามก็เลยบ่ค่อยได้พากันมาเอา
อืมแม่นแต่ก่อนนี่โอ้ยขายดีเด้
เขาห้ามนี่เขาบ่ให้เอาเข้าติเขาย้านโรคคือจั่งใด
แพง บ่จ้ะ
เขาบ่เกี่ยวหรอมั้งแม่นบ่มันเขาห้ามแนวใด
ไอ้ประเทศเขาห้าม
บ่ให้เอาเข้า
จ้า
อืม
แต่ก่อนน่ะ ไอ้เอาหมากลิโพนี่แหละไปส่งเขาสิมีออเดอร์เข้ามาห้อง
เออ
อืม
เย็นน่ะ
นั่นแหละแม่น
อืม
อุ้ยเรียนหาหมากกันจนว่า
เงินดีแม่นตอนนั้นม่วน
เออ เงินอันอันจั่งสิบ่ได้ขายเดะ
อืม อืม
ขายแต่หมากหน่อย
อืมว่าติ
หมากบ้านเฮาก็แพงในช่วงนั้นเนาะ
เขาก็กินอยู่แหละ แต่ว่าราคามันถูกจักมันเป็นอิหยัง
อืม
อืม
อันใดมันพอไปได้ก็เฮ็ด พอไปบ่ได้ก็บ่เฮ็ดปีนี้ มันโรคนำ
อืมเขาย้านนำโรคเข้าไป
เนี่ย ไอ้ปีก่อนเขาก็ส่งจั่งซี้แหละ เข้าจีน
อืม
เอาไปขายให้พ่อค้าใหญ่เขา พ่อค้าใหญ่เขารับออเดอร์มาจากจีน เขาก็ส่งไปประเทศจีนขายจั่งซี้เลย
อืม
บ่ต้องปอกเลย
บ่ต้องปอก
เออบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย
จ้ะ
เดี๋ยวนี้บ่เอาติ
เดี๋ยวนี้บ่เอาแล้ว
อืม
เอาปีเดียว ญ้อนมันเป็นโรคนี่ล่ะวะ
ย้านแม่น
เขาเลยบ่
เขาย้านเรานำโรคเข้าไป
มันบ่แล้วบ่ ปีนี้ฝนก็ตกดีเป็นหยังมันคือบ่ค่อย
เทเลย ตรง
แม่นจ้ะ
บ่ค่อยไอ้ติดหลาย
มันมาเดียวท้ายเด้ฝนน่ะ
เดี๋ยวก็จังดีท้ายๆเนาะ
มันบ่ได้ค่อยดีมาเรื่อยๆ
นี่คือให้เขาดีก่อน
ถังละสามสิบบาท
ปีก่อนนี่ไปเอาอยู่จันทน์เด้ บ่ บ่ได้มาเอาอยู่บ้านเด้ เพราะว่ามันส่ง ส่ง ส่งสดเลย
อืม
รู้แต่ว่าหมากปลานั่นหลายเนาะเนาะ
จี ไอ้จันทน์บ่จ้ะ หลาย
เป็นป่าเลยเด้
อืม เขาปลูกเป็นสวนเลยบ่
แต่ว่าบ้านต่อไปถ้าอีกจักปีก็สิหลายนะเพราะว่าเขากำลังเริ่มปลูกอยู่ทางสวนข้างนอกนะแถวโคกขี้เหล็กนะ
จ้ะ
ที่เขาไปเห็นน่ะที่มาไล่
ไว้
อืมอืมแล้วนะ
เขาปลูกหลาย ปลูกพ่อเพียงแอวนี่ไหม
เพราะว่ามัน บ่ต้องดูแลยาก ปล่อยไว้เลย เราบ่ต้องเสียปุ๋ยเสียหยังนำ
เขาแบบว่า เจ้าปลูกหลายแล้วเดี๋ยวนี้
อืมบ่ต้องดูแลปานใด
พอหมาก
บ่
ปลูกถิ่ม
ปลูกกินปลูก
แต่จันทน์น่ะมันหน่วยใหญ่ มันอาศัยปุ๋ยกับลำไย
อืม
มันแซมกัน
ปลูกแก้มกัน อันนี้เขาบ่ปลูกเต็มจักเทื่อเนี่ยที่มันเกิดมาหลังๆนี่บ่ได้ปลูกได้นี่เพราะมันเป็นหมากเหือ
ลำไย
หมากที่หล่นลงมาจากต้น
หล่น
อืม
ก็เลยใหญ่ขึ้นมามันก็เลยบ่
จ้ะ
บ่ดีปานใด หาขุดสาอยู่หน้าจักหน่วยหนึ่งแล้วก็ปลูกหมาก
ปลูกล้อม อืม ปลูกอ้อมไว้ อ๋อดำๆจังซี่ก็ใส่ได้
ครับมันแห้งจากต้น
อ่าแห้งจากต้น
ครับหล่นมา
เพราะว่าเขาเอาข้างในมันเนาะ
จ้ะ
อืม โอ้โอ้ ดีเลยไม่ต้องไป นั่นว่าจะตาก
ครับ
หน่อยนึง
ตากแดดเดียวปอกได้
เออ
เนาะ อันนี้ยกไปสองตะกร้าเนาะจากอยู่นี่เนาะ เป็นหก หกหันสองเป็นแปด ไม่ค่ะที่บาท อะไรเหรอ
ไล่เอาโลดว่าติ
ของกับบ่ถูกดอก
แปดถัง มองนั้นเอามาเบิดหรอบ่
ไม่ได้
บ่แม่มองนั้นนะข่อยบอกกันนั่นน่ะ
มันหิวมานี่ตัวหิวมานี่
เอามา
อันเด่นนั่นน่ะเออนั่นน่ะ
เออหิวมาถึงแล้ว ต้องเห็นอย่างดีบ่
หมากสุก
เอาถังไหม
โอ้หลายอยู่เด้เนี่ย ล่ะ
แปดครั้งแล้ว เป็นแบบเนาะ
อ๋อทุบเอา
ใส่กำลัง
ไปรอบปีนะเหี้ย
อืม
ตีต้นใหญ่โพด ขาดยาก
ง่ายดีเนาะ
ต้องตีต้นน้อยๆขาดยาก นี่มันนี่คือข้างหลัง
โอ้ มีเทคนิคมีวิธีเนาะทุกอาชีพเนาะ
ครับ ที่มันตีตีต้นใหญ่โพดมันตีเสียต้นหมาก
อืมตั้งตีน้อยๆมันค่อยลนง่ายมาที
เพื่อบ่ตีเอาดึก
เขาก็ให้เรากินแน่
อืม จะตีไว้หลายร้านเราก็ปิดก่อนเนาะ เออสีละอันนี้นี่ ตีเลยนี่
ครับ
สีเดี๋ยวมันจังได้ผลใหญ่
เทื่อละหน่วยเนาะฝากไปได้สี่หาหน่วย
ครับ
โอ้เจ๊
ตาไล่ละห้องนี่ ได้เฮ็ดนี่ละกินข้าวห้อง
เอาเศร้าสิ
เขา
เที่ยง
บอกเขาเที่ยง
ยัง
เที่ยงแล้วบ่
ยังไม่รู้
ที่มาไล่เสียงยัง
เที่ยงเลยวะ
เสียงว่าป่านโอ้ยจะเว้นไปทั้งบ่ายแล้ว
อืม
เดี๋ยวดีกว่าเนาะ
อยู่ที่ใกล้หือใกล้เที่ยงละ
ไม่จำเข้ามีการ
มื้อเช้ากินไก่ล่ะ
เดี๋ยวร้าน
เขาบ่มีขายดอก
ไปร้าน
อะไร
ไปเงิน
พ่อไปเดี๋ยว ซอยโตจังนี่
แม่น ฝากที่แยกน้ำอีกบอก
ว่าแล้วจ้ะ
พักบ่ เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนอยู่
มา เอา
ใส่แฮงคือกันเนาะ
ครับ
โอ้ย ลงแห้งหลาย
ถ้าไปตีเทต้นมันมันก็มันแตกยาก
อืม
มันต้องตีเฉียดเฉียง ตีแล้วดึงถอยออกมันจะแตกง่าย
โอ้ตีเราดึงถอย
เราไปตีเทต้นมันเลยขาดยาก
อืม โอ้ต้องคน มีประสบการณ์เนาะ นั่นน่ะ ตีเอาพวงออกด้านข้างมันก็เลยหล่นไง
ครับ
อืม
ถ้าตีเสขาคนนี้แห้งแห้งขาดง่าย
ว้า นี่มุน
<laughs>
ขาขาด
ขาขาดนี่
ไม่หมาขาด ขาขาด
อืม
อันตีเบิร์ดน่ะอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
เออ
ถ้าได้กี่ต้น
อันนี้ก็ใส่เวลาแค่เลย
อันนี้แป๊บเดียวอะเดีย
แปด
มันต้องมีเทคนิค เบิ่งวิธีการตีหมากของเพิ่นเนาะ
เก้า สิบกว่าตัว
บ่ต้องบิดยากเลย แล้วก็ได้ไวนำ
บอกมา
อ๋อ
จับมันตาม
รุ่น
ไปทางเจ้า เมื่อกี้ถ่ายเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
อืม
เอาสิบสองนะครับเนาะ สิบเจ็ด เฮ้ยได้ นะแยก เก็บเด็กเพื่อมันได้ไปครึ่ง
สิบสองถัง
สองครึ่ง
ได้สิบสองถังครึ่ง
สามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดเจ็ดสิบห้า
อืม
ใช่เสร็จภารกิจ
เรียบร้อย โอ้ สุดยอดเลย เต็มคันรถ ไปหาข้างหน้าต่อ
จ้ะไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ โอ้
เอาอยู่นี่มัดไปจันต่อ
เออ เอาอยู่นี่เบิดไปจันต่อปาด